ตำรวจได้บุกยึดทรัพย์นะครับที่บ้านของเจ๊พรนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในกรุงเทพมหานครครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพร้อมปปสแล้วก็ปปงนะครับก็ได้บุกยึดทรัพย์สินบ้านเจ๊พรครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะบ้านหลังนี้แหละนะครับเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเจ๊พรเนี่ยฮะพร้อมสามีแล้วก็บุตรชายก็หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะประสานนำตัวกลับมาดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจตรีพิสิทธิ์พิสุทธิ์ศักดิ์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปสแล้วก็ปปงนะครับก็ตอนนี้ได้บุกยึดทรัพย์บ้านเจ๊พรหรือว่านางสมพรศรีวัฒนกุลพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ย่านพุทธมณฑล สายสี่นะครับในซอยกระทุ่มล้นสิบแปดนั่นเองนะครับหลังขยายผลมาว่าเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในกรุงเทพเลยนะครับที่ศาลอาญาเนี่ยออกหมายจับพร้อมสามีแล้วก็บุตรชายซึ่งกำลังหลบหนีอยู่
อย่างที่เห็นในภาพนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยปลูกในพื้นที่เนื้อที่อยู่ที่
ครับ
เก้าสิบ ตารางวาค่ะ เป็นบ้านตึก สอง ชั้นนะคะเลขที่
ครับ
หกสิบทับห้าสิบหก ราคาประมาณสัก สิบ ล้านบาทค่ะ
ครับ
ซึ่งด้านหน้าของบ้านก็มีการ ติดป้ายนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ ทรัพย์สินนี้ถูกยึดหรืออายัดนะคะ ตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพศนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งหน้าบ้านก็มีรถเบนซ์นะคะ อยู่ หนึ่ง คัน
ครับ
นะคะก็ถูกอายัดด้วยเหมือนกันนะคะ ภายในบ้านเนี่ยตกแต่งอย่างหรูหราค่ะ แต่ว่าสภาพของข้าวของภายในบ้านเนี่ยถูกรื้อค้นทรัพย์สินมีค่านะคะ ไม่เหลืออยู่ให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนะคะ
ครับซึ่งทรัพย์สินจากการขยายผลเนี่ยสามารถยึดได้ทั้งหมดในตอนนี้เกือบ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ตัวผู้ต้องหาอย่างที่แจ้งให้ทราบไปว่าหลบหนีออกนอกประเทศนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังประสานกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าสำหรับเครือข่าย นี้นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบว่ามีขบวนการอื่นๆเพิ่มแต่คิดว่าไม่น่าจะทำเพียงคนเดียว
ครับ
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ๊พรเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นเครือข่ายที่ค้ายาเสพติดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
โอ้ครับ
มีการสั่งซื้อยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคเหนือ เจ๊พรเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนเครือข่ายยาเสพติดใหญ่ในโซนภาคกลางเลย
ครับ
นะคะ ส่วนผู้ต้องหารายอื่นๆ รวมไปถึงผู้ต้องหาในเรือนจำที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ตอนนี้ทางศาลเนี่ยก็มีการออกหมายจับคดี จ้างวานฆ่าหนึ่งคดีด้วยนะคะแต่หลักฐานเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ